นี่คือน้ำมัน โอ้รู้สึกจะเป็นเก้าหนึ่งนะครับนี่หรือ เบนซินส่วนมากเบนซินมันไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวส่วนนี้เป็นเก้าหนึ่งครับเก้าห้าก็ได้นะครับลอง แล้วก็สำลีนะครับเพราะมันไม่เยอะก็เลย ผมก็เลยจะฆ่ามันแบบนี้เนาะ ปลูกเอาไว้กินนะครับไม่ไม่ถึงประมาณร้อยสองร้อยหลุมนี่แหละครับ จะไปซื้อยามาฉีดก็ มันจะเหลือเยอะก็เลย นี่ดูหนอนครับหนอน พามาดูตัวหนอนที่มันอยู่ ในข้าวโพดนี่ครับ เห็นไหมครับอาจจะไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวลองขยายดู ขยายดูจะเห็นหรือเปล่า เห็นอยู่ครับเห็นอยู่ใน แต่กล้องมันเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ตั้งกล้องดีๆก่อนเนาะ นี่ครับเห็นตัวหนอนอยู่นะครับ ขอเวลาใส่แว่นนิดนึงนะครับ จริงๆมันอาจจะเห็นแค่ตัวแต่ตาผมมันมองไม่เห็นนะครับ นี่เห็นหนอนไหมครับ เราก็ใช้เบนซินเดี๋ยวผมจะหยอดให้ดูนะครับตัวหนอนตรงนี้นะครับเนี่ย หนอนตรงนี้ เพราะจะไปซื้อยามันก็แพงนะครับมันก็เลยเอาน้ำมัน เอ่อ เบนซินนะครับที่มาเติมมอเตอร์ไซค์นะครับ แป๊บหนึ่งครับ กำลังเอาน้ำมันอยู่เนาะ ว่าแต่ก่อนเขาก็ใช้ ปราบหนอนควายนะครับหนอนพวก หนอนมันมาเจาะแผลควาย โบราณเขา แบบนี้แหละครับใส่ครับ ตายเรียบไม่มีเหลือไม่มีเหลือนะครับ นี่ครับผมจะเอานี่จุ่ม เข้าไปใน จุ่มเข้าไปนะครับจุ่มนิดเดียวก็พอนะครับ แย่ลงไปเลยครับ จริงๆจะเก็บออกก็ได้แหละครับแต่ว่า เดินแย่เดินแย่ตรงนี้มันจะดีกว่านะครับเห็นไหมครับ นี่ ไม่เหลือครับ ตายคานี้แหละดูดู เดี๋ยวผมหักให้ดูก็ได้อันนี้ครับ นี่ครับ ไม่มีเหลือครับ นี่ ปิดฝาไว้ก่อนครับเดี๋ยวจะระเหย ตายเรียบไม่มีเหลือเพราะว่ามันไม่มีเยอะก็เลยใช้ ก็เลยฆ่ามันแบบนี้เอานะครับ ถ้ามันมีเยอะถึงค่อยพ่นยาเอาเดี๋ยวไป อีกต้นหนึ่งครับ มันไม่ค่อยมีเยอะก็เลย ใช้วิธีปราบแบบนี้เอาเนาะไปซื้อยามาก็สองสามร้อยนะครับ มันไม่คุ้ม มีอีก กอหนึ่งครับ นี่อันนี้ผมทำให้ดูก่อนนะครับแล้ว ถ้าผมทำผมก็จะหยอดหยอดหยอดเดิน เดินจิ้มเดินจิ้มนี่ก็ก็ตายแล้วครับ อันนี้แต่อันนี้ผมทำให้ดูเฉยๆ นะครับดิ้นแล้วครับ แค่ได้กลิ่นก็ตายแล้วเห็นไหมครับ นะครับออกมาแล้ว เรียบร้อยแล้วครับแค่ถักๆได้กลิ่นมันตายแล้วครับ เราก็ทิ้งไปเลยนะครับ แต่เราอย่าแผ่วมาพ่นนะครับเพราะว่า ข้าวโพดเราจะตายนะครับมันอีกอย่างมันไม่น่าจะไม่คุ้ม เนาะ จะไม่คุ้มครับ ซื้อยาก็ผมไปดูแล้วครับโอ้สามร้อยกว่าบาทบุกข้าวโพดไว้ไม่ถึง ร้อยกว่าหลุมเองครับ ก็เลยใช้แบบนี้กำจัดเอา ปล่อยไว้เลยครับ นั่นแล้วก็ปล่อยไว้เลยเดี๋ยวก็ เรียบร้อยเองนะครับ แต่ก่อนเขาหยอดในตีนควายนะครับ ที่มันมีหนอนเจาะในตีนควายนะเขาก็หยอด หยอดเข้าไปเพราะมันลงลึกกว่าอย่างอื่นนะครับ บางคนก็ใช้อะไรลูกเหม็น ที่หนอนเจาะควายนะครับแต่ลูกเหม็นมันลงไม่ลึก มันก็อยู่แค่บนๆนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ อย่างเราจิ้มจิ้มทิ้งไว้มันก็ตายเองนะครับ ตายแน่นอนครับ แค่ถูกตัวก็ตายแล้วครับ แค่ถูกตัวก็ตายแล้ว ไม่เหลือครับ โอเคนะครับพี่น้องครับใครอยากลองเอาไป ใช้วิธีนี้ดูก็ลองนะครับเดี๋ยวผมไป หาอีกสัก สักอันเนาะ อีกอันนี้มีไหม นี่ครับมันก็ไม่เยอะเนาะก็เลย ใช้วิธีนี้เอาครับประหยัดไปหน่อย นี่ก็แย่จิ้มไว้เลยครับมีอยู่ครับ แย่ทิ้งเอาไว้เลย ผมจะแย่ทิ้งเอาไว้เลยครับ แย่ทิ้งไว้แล้วก็พอนะครับแล้วก็ไปเพราะเรา ไม่ต้องดูมันก็ได้ ตัวนี้มีอยู่หรือตัวนี้ก็มีอยู่ครับตัวเล็กอยู่ครับตัวนี้ มองไม่มองไม่เห็นมั้งครับ เดี๋ยวผมจะ เอาขากล้องออกก่อนนะครับ มีอยู่ตัวเล็กๆครับ โอ้เรียบร้อยแล้วครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต้อยขึ้นมาให้ดูครับ เพราะมันอยู่ลึกเนี่ยเนาะเรา นี่ครับมีตัวเล็กๆอยู่ครับ ตัวเล็กอยู่ หาต่อไปอีกสัก นี่ครับดูตัวนี้ก็ได้ครับนี่กำลังตัวน้อยๆครับ เห็นไหมครับนี่ กล้องก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ คือไปเดินจิ้มเดินจิ้มนี่เลยก็ได้ครับเดี๋ยวมันได้กลิ่นมันก็ตายละ เพราะเราจะนี่อันนี้ผมทำให้ดูผมก็เลย แย่แล้วขึ้นมาให้ดูเลยครับ หาอีกก่อนหาอีกก่อนครับ อันนี้ก็จิ้มไปเลยครับอันนี้ มันกินยอดอ่อนนะครับ นี่ลองไปทำกันดูนะครับถ้าเรามีไม่เยอะ แต่ถ้ามีเยอะก็ต้อง ใช้แบบพ่นนั่นแหละครับ นี่ครับอยู่บนยอดเลยอันนี้ตัวนี้ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตกแล้ว ตกพื้นไปแล้ว จริงๆจะเดินข้าวก็ได้ครับแต่เวลามันอยู่ในรูลึกๆใน ในยอดมันเนี่ยครับเรา เอามือแหวกเข้าไปจับมันก็ ยอดมันจะแตกเนาะ ตายแล้วครับสุดท้ายก็ไม่เหลือ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย มันก็มีอยู่ไม่กี่ต้นแล้วครับ เดี๋ยวหาดูอีกโอ้ต้นนี้ครับต้นนี้ ต้นนี้ น่าจะมี อยู่ตรงไหน นี่เอาไปซ่อนอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ครับ แย่เข้าไปเลยแย่เข้าไปเลย โอเคนะครับพี่น้องครับคงจะแค่นี้นะครับวิดีโอนี้สวัสดีครับ